ขอต้อนรับยอดฝีมือทุกท่าน สู่ Moonlight Blade สร้างตำนานและมิตรภาพในยุทธภพ วันนี้เรามาพบกับคลาสร่ม จากสำนักทีเฮียง คลาสร่ม เป็นคลาสที่ใช้รูปแบบเคล็ดวิชาศาสตร์แห่งการแพทย์ ผสานวรยุทธ์เป็นหนึ่ง โดยคลาสนี้จะเลือกได้แต่ตัวละครผู้หญิงเท่านั้น คลาสร่ม เป็นตำแหน่งฟื้นฟูในทีม เน้นการฟื้นฟูที่ต่อเนื่องและ skill support ที่รวดเร็ว ทำให้ทีมสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างต่อเนื่องโดยไร้กังวล คลาสร่มจะแบ่งออกเป็นสองสาย เน้นการต่อสู้คนละรูปแบบ โดยผู้เล่นจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเมื่อต้องการ สายเน้นการโจมตี จุดเด่นคือเน้นการ stun และ combo skill เพื่อทำ damage ต่อเนื่องในระยะประชิด เป็นสายหลักในการต่อสู้แบบ PVP เน้นการต่อสู้แบบตัวต่อตัว หรือในกรณีที่ทีมมีสายฟื้นฟูอยู่แล้ว สายเน้นฟื้นฟูและสนับสนุนทีม จุดเด่นคือ skill ทั้งหมดจะเป็นการฟื้นฟูเลือดทั้งเป้าหมายเดี่ยว และกลุ่มอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว support เพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดี เป็นสายหลักในการลง dungeon และการต่อสู้แบบทีมและ PVP ที่เป็นแบบกลุ่ม เช่น Guild War คลาสร่ม เหมาะกับยอดฝีมือจิตใจดี ชอบดูแลเพื่อนๆในทีม และยังเป็นผู้เสียสละคนสำคัญให้ทีมสามารถต่อสู้ได้โดยไร้กังวล หากยอดฝีมือคนไหนต้องการเล่นคลาสนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ลงทะเบียนล่วงหน้า และร่วมกิจกรรมแจกสิทธิ์เข้าทดสอบเกมก่อนใครได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinciplay วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Moonlight Blade แล้วนะครับ อย่างที่คลิปก่อนๆเราก็เล่นตัวอาชีพพัดเนาะแล้วก็แบบเป็นนักหุ่นเชิดอะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับแต่ว่าเล่นไปเล่นมาเกมนี้เนี่ยอย่างที่บอกมันก็มีอาชีพจะเธอเยอะมาก วันนี้ก็เลยอยากอะเฮ้ยเล่นอาชีพใหม่ดูแล้วก็เลยมาสร้างตัวละคร ซึ่งอย่างที่บอกว่าเกมนี้นอกจากภาพที่สวยงามตัวละครเนี่ยก็แต่งตัวได้แบบเขาเรียกว่าอะไรแต่งหน้าแต่งตาได้แบบค่อนข้างละเอียดและดีงามวันนี้เราจะมาแต่งตัวละครกันโดยเราจะเล่นอาชีพล่มกันนะคะเป็นแบบความสวยนะครับมาดูกันว่าตัวละครตัวใหม่ของนางล่มเนี่ยที่เรากำลังจะเล่นเนี่ยเราแต่งตัวเป็นยังไงบ้าง ก่อนจะไปดูคลิปนะครับก็อยากฝากข้อคิด
Okay.
LGBT Gamer ไว้ให้เพื่อนสาวนิดนึงนะครับที่ชอบอวดผัวเหลือเกินนะคะแล้วก็มันมากนะคะทุกคนการมีผัวไม่ได้แปลว่ามึงสวย การมีผัวก็คือมึงแค่มีผัวค่ะขอบคุณค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูคลิปกันเลย อันนี้ตัวพัดของเรานะครับทุกคน เราก็จะสร้างตัวละครใหม่นะครับว่าเราจะเล่นล่มนะคะ ล่มอยู่นะนี่ค่ะคุณล่มค่ะ ตอแหล่เนาะเป็นแบบว่าเป็นนางเอกอะดูเป็นนางเอกมันก็จะมีแต่ตัวร่มอย่างที่บอกเนาะมันจะไม่มีตัวผู้ชายนะเพราะว่าถ้ามีผู้ชายถือร่มมันก็จะแปลกนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเด็กน้อยนะคะเราต้องแบบนี่เป็นสาวแซ่บ มาเรามาเริ่มสร้างตัวละครดีกว่าว่าชะนีร่มของเราจะอะไรยังไงดีเบื้องต้นเราดูหน้าตาตัวละครก่อนมีอะไรยังไงบ้างนะคะ นี่เราต้องซูมไปเลยทำไมอีนี่ไม่มีหน้าอกเลยอ่ะงง เฮ้ยอันนี้ปากอะไรอย่างเงี้ย ชื่อปาก นี่ก็ชื่อปากแต่ว่า แบลขึ้น เฮ้ย สวยนะ นี่อุ้ย อันนี้ดูแบบมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะฮะ อันนี้ดูแปลกๆอ่ะ นี่ทีนี้เยี่ยวมาก นี่ถ้าเราเลือกก็น่าจะเลือกอันนี้ป้าคือแบบว่ามีความรู้สึกว่าคนเล่นอีตัวล่มอ่ะต้องดูมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราอาจจะเป็นแบบ อาชีพล่มคนเดียวที่แบบเปรี้ยวสุดอย่างเงี้ยเราจะได้มีความโดดเด่นผู้ชายจะได้เข้าหาอย่างงี้ดีป่ะ ทำไม อันนี้แปลกๆอ่ะมึงดูในอันเนี้ยคืออ่ะก็ยังพอโอเคแต่พอในกรอบเล็กอ่ะเหมือนกระเทยเลยค่ะ มีหลายอันให้เลือกสรรนะ นี่แล้วก็รวมถึงเพื่อนๆน่าจะแบบสแกนหน้าได้นะครับแล้วก็สแกนหน้าเราอย่างเงี้ยแบบทำหน้าแบบเพเยอปากก็ได้อะไรเงี้ยเนี่ยตรงเนี้ยสแกนหน้านะครับแล้วก็อัพโหลดลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเพื่อให้แบบมันแต่งต่อแต่ว่าถ้าหน้ากูเหมือนผู้หญิงก็คือจะอัพลงแต่ว่าคาดว่าไม่อัพดีกว่านะครับเดี๋ยวคือจะกดอ้วกกันนะฮะเดี๋ยวเราไม่ได้มั่นขนาดนั้นนะคะทุกคนอันนี้ก็บอกไว้ว่าเป็นฟังก์ชันนะ
Okay.
อ่ะเราก็เลือกสาวเปรี้ยวดีกว่าจะได้เป็นแบบล่มที่เปรี้ยวที่สุดนะฮะ เริ่มจากอันนี้ก่อนมันเป็นอันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาจีนนะก็จะมีความยุ่งยากนิดนึงนะคะแต่ว่าอุ้ยเราสามารถกำหนดหน้าผากอะไรด้วยคิ้วจะยังไงคิ้วก็ต้องเข้มนิดนึงปะอันนี้หน้าผากมันก็พอกว้างแล้ว ทำคางอุ้ย คางทูมเหรอ แม่ไหนเราเป็นสาวเฉียบเราต้องมีความแบบพวกสวยๆมันเยอะแล้วอ่ะเนาะเราก็ต้องทำแบบ เพราะว่า ความสวยมีหลายแบบทุกคนเราต้องแบบให้เราโดดเด่นไง เนาะเราต้องให้โดดเด่นนิดนึงค่ะ บอกเลยหน้านี้ไม่มีใครเหมือนค่ะยกกระชับ อุ้ยฝ่ายยืดเลยฝ่ายยืด เฮ้ยนี่แหละหน้าตาที่แบบ ผู้ชายต้องเหลียวหลังเลย
Oh no!
อุ้ย ไงคางทูหมอ เฮ้ยมีกล้ามมีกล้ามเป็นคนแบบมีกล้าม เฮ้ยน่ารักแบบคนมีกล้ามมีกล้าม เฮ้ยดูดิใครล่ะจะอดใจไหว ไม่ได้คือถ้าสมมติมันอ้วนไปเลยอย่างนี้ใช่ป่ะแบบว่าคางแบบทูมไปทั้งหมดเลยมันจะดูไม่มีสัดส่วนทุกคนเราต้องแบบนี้เป็นกระเป๋ออันนี้มันจะได้ดูแบบ เฮ้ยมีความเซ็กซี่นี่ ไงล่ะ เฮ้ยต่อไปเป็นส่วนของคิ้วนะคะเขาบอกคิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้านี่เขาบอกเขียนคิ้วหนามันจะเหมือนผู้ชายจะต้องเหมือนผู้หญิงเราต้องแบบเส้นเล็กๆแล้วก็แบบดุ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 จะได้ดูแบบเฉียวๆทะลุหน้าผากไปเลย นี่ดุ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 นี่แบบให้แบบรู้ว่าเฮ้ยฉันจริงจังนะอย่างเงี้ย เฮ้ยดังเหรอ เฮ้ย นี่ไงถ้าอย่างงี้มันจะดุไปใช่ไหมทุกคนเราต้องแบบเฮ้ยน่าสงสารนะแบบเฮ้ยจะแบบจริงจังไหมหรือว่าแบบเอ้ยแบลแบลได้อย่างงี้นี่แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าคิ้วชนกันน่ะมันจะไม่ดีใช่ไหมคิ้วห่างไปเลยนะคะจะได้ดูแบบ คบได้นะคะเพราะว่าคิ้วชนกันนี่คบไม่ได้นะทุกคนโอเคต่อไปเป็นส่วนของดวงตานะครับมาดูกันว่าดวงตาเนี่ยทำอะไรกับเขาได้บ้างหุย ดวงตาเหรอเราทำดวงตา เราเป็นน้องตาหวานนี่มันต้องแบบบอกได้แบบ360องศาไปเลยนะครับเวลาเราต่อสู้เราจะได้เก่งเราต้องสวยและเก่งด้วยนี่หุย แม่ อันนี้คือแบบ อ่ะปกติคนจะมองบนนะคะเรามองล่างไปเลยนี่ ให้มันแบบกระชงกระชับอุ้ยแล้วก็ต้องทำตาหน้าสเฮ้ยแบวนี่อะทำตาตกให้มันแบวเพราะตาตกจะแบว เอาละแล้วเราก็จะเป็นแบบน้องตาหวาน เรามีแคทเธอรีนยิงมันเป็นไอดอลไปเลย
แคทเธอรีนยิงมาสิ
ได้ค่ะ
จมูกมาจมูกแล้ว ก็คือศัลยกรรมไปเลยจมูกยาวไปก็จะเป็นพินอคคิโอนะคะเราชอบจมูกสั้นๆอ่ะปรับให้นิดนึงอุ้ย จมูกโต อ่ะจมูกโตดีกว่านะคะจะได้หายใจได้สะดวกนะครับนี่เพเยอะนิดนึงจะได้แบบ นิดนิดหน่อยหน่อยนะสวยๆ เริ่มแล้วเริ่มสวยแล้วทุกคนเริ่มสวยแล้ว เฮ้ย เราสามารถยกกระชับกรามได้ด้วยไม่ต้องไปดัดฟันเลย ยังไงดีล่ะ โอ้หน้ายาวหรือหน้าสั้นดีอะ หน้ายาวมันก็ดูแบบ อย่างนี้เนาะ ได้อยู่ได้อยู่ เราต้องทำแบบแบวๆร้องไห้ตลอดนี่จะได้ดูแบบ มีผู้ชายสงสารดีเยี่ยม เยี่ยมเลยนี่ perfect perfect ไม่มีอะไรจะ perfect นี้แล้วอุ้ยไม่ได้เราต้องแบบ กิ๊กสุวัจนี เลิศ ให้มันเห็นเพราะว่าเล็กไปอ่ะคนจะไม่เห็นกันต้องนี่ หุย สามารถแต่งหน้าได้ด้วย เริ่มเลย เริ่มเอ้ยนี่ไง แบบแพ้กุ้งกำลังมาทุกคนแบบเทรนแพ้กุ้งอ่ะมีขนตาปลอมไม่ต้องไปซื้อเลยขนตาปลอมถาวรไปเลยค่ะนี่ถาวรไปเลยจุกจุก คิ้วคิ้ว ไม่ได้เมื่อกี้คิ้วเรายังโก่งอยู่เลยคิ้วเราต้องโก่งนะคะ นี่คิ้วโก่งเลิศ ปาก ไม่ได้มันต้องปากแดงอ่ะ อย่างเงี้ยดีแล้ว คือมีการทาลิปสติกหลายแบบด้วยนะทุกคนดูดิ โลดหุ้ยเปลี่ยนสีได้หรอเฮ้ยอันนี้มันดูแบบ soft ๆเนาะแต่นี้ ยังไง แล้วก็เปลี่ยนโทนสีได้ด้วยอ่ะ หุยมีหลายสี ใครล่ะจะอดใจไหว อันนี้สีผิว ช่วงนี้บอสทำผิวแทนครับก็เลยอินกับผิวแทนนิดนึง คือในกล้องมันอาจจะดูไม่แทนเนาะแต่ว่าตัวจริงๆอะแทนขึ้นเยอะเลยตอนแรกขาวไง ผิวแทนสวยนะทุกคนเป็นตัวของตัวเองนะครับมั่นใจในรูปร่างของตัวเองนะครับเราเป็นที่ต้องการของใครสักคนหนึ่งอยู่แล้ว จริงๆไม่ได้พูดให้แบบอวยให้เวอร์อะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆเมื่อก่อนแบบพยายามขาวอะไรเงี้ยก็เลยแบบ แต่มันเหนื่อยอะแดดเมืองไทยเนาะพอรู้สึกว่าพอทำผิวแทนแม่งก็ดีว่ะสิวขึ้นนอนน้อยแม่งก็ดูไม่โทรมแบบผิวแทนนี่แหละสำหรับกูหุ้ย นี่น้องแกะน้องแกะ แบบมีเป็นผมแกะน้องตาหวานจะสยบพิภพและชายในทั่วล่า เราลองไปดูแม่นางภายในเกมดีกว่าว่าจะเลิศแค่ไหน ไปเลยเฮ้ยถือล่ม เป็นไงล่ะ เฮ้ยอย่ามองสิคะคุณผู้ชายฉันรู้ว่าฉันสวย <laughs> love อะ I love ชอบมากโอ้ยมีความสุขนะการเล่นกับเกมเราก็ต้องแบบ เล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความสุขในทุก moment ของเราเนาะเล่นเกมให้มีความสุขนะครับก็อันนี้นะก็มาแนะนำวิธีการแบบแต่งตัวละครนะครับแต่ว่าอย่าหาทำนะครับทุกคนก็ไปแต่งตัวน่ารักน่ารักตามสไตล์ที่เราต้องการได้เลยนะครับในเกม Moonlight Blade นะครับก็ตอนนี้นะครับมันใกล้จะให้ลองทดสอบนะครับโค้ด beta แล้วนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับไปลงทะเบียนนะครับจะได้แบบไปได้สิทธิ์เล่นก่อนใครเนาะแล้วก็นะครับใครที่แบบว่าลงไปแล้วอะไรอย่าลืมชวนผองเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับมีลงทะเบียนลุ้นรับของรางวัลอะไรอย่างนี้ต่างๆนะครับสำหรับคือลงทะเบียนโค้ด beta ใช่ปะก็มีลงทะเบียนลุ้นรับต่ออีก มีแบบของรางวัลมากมายรวมถึงถ้าเราชวนเพื่อนนะมาเล่นแบบลงทะเบียนด้วยนะไม่ว่า1คน2คน3คนนะครับก็ได้รับ ของ item ในเกมมากมายด้วยนะครับรวมถึงแบบร่มแบบสวยๆติดหลังอะไรอย่างนี้ด้วยนะเป็นประดับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าวันนี้ทุกคนจะสนุกสนานนะครับก็เป็นถือว่าแบบการแต่งตัวละครเพลินๆนะครับไม่เคยทำคลิปแนวนี้เหมือนกันนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ จบลุยแห่จบลุยแห่จบแล้วแห่พามพาม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ